มีไข้ น้ำมูก เจ็บคอ ไอ เวลาพยาบาลป่วยดูแลตัวเองยังไง ไปดูค่ะคุณแม่ค่ะ เคยแนะนำจากคนอื่นนะคะ บางทีเราก็ป่วยได้เหมือนกันเนาะ อันดับแรกก็น้ำมูกก็ล้างจมูกก่อนเลยค่ะ น้ำเกลือนะคะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์นะคะ ก็ใช้กับ syringe นะคะ ห้าสิบซีซี บ้องใหญ่สุดแบบนี้เลยนะคะ ดูน้ำเกลือมาเต็มบ้อง ล้างจมูกกันเลยค่ะ ก้มหน้าเล็กน้อยนะคะ ออกเสียง อา ดันน้ำเกลือนะคะ ให้ไหลจากจมูกอีกข้างมาออกที่รูจมูกอีกข้างค่ะ ก็ล้างวนซ้ำไปนะคะ จนกว่าจะโล่งนั่นเองค่ะคุณแม่คะและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ ไทนี่โนส นะคะ จริงๆตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับน้องเด็กนะคะ ในวัยทารกแรกเกิดนะคะ แล้วก็คือลูกชายอ่ะใช้ดีปังแบบสับเลยเนาะ เราก็คือแบบซื้อมาเป็นลังๆเลยจากคุณแม่ค่ะ แล้วก็เอามาใช้นะคะกับตัวเองด้วยนะคะ บอกเลยว่าช่วงไหนนะคะที่หวัดน้ำมูกนะคะภูมิแพ้กำเริบนะคะ แม่ก็จิกมาใช้นะคะ ดีแบบปังแบบสับนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนจ้ะแม่ คือปกตินะคะก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบกินยานะคะเนาะแต่ว่าคือรอบนี้นะคะต้องเอิ่มกินยาเล็กน้อยแล้วแหละนะคะ เพราะว่ามีอาการคือมีไข้เนาะปวดศีรษะนะคะเนาะแล้วก็มีอาการคือ มีน้ำมูกแน่นจมูกเนาะแล้วก็คันตาคันจมูกนะคะ อาการภูมิแพ้มาเต็มเนาะแล้วก็แบบมีอาการแบบไอโอไอหนักพอสมควรอยู่มีเสมหะด้วยอะไรเงี้ยก็จัดยานิดนึงแล้วกันนะแต่ว่าคือนี่เลยค่ะ ก็ประกอบด้วยยาต่างๆเหล่านี้นะคะ ใส่ปากเลยค่ะ แล้วก็ <laughs> กินน้ำตามนะคะ น้ำอุ่นเนาะคุณแม่ค่ะ กับกระบอกเก็บน้ำนะคะของ Attitude Mom ค่ะ <laughs> แล้วก็ไอแบบหนักนะคะ เจ็บคอเบอร์แรงค่ะคุณแม่ค่ะ ที่บ้านก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ สเปรย์พ่นคอนะคะ เพื่อบรรเทาอาการไอนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการเจ็บคอระคายเคืองคอนะคะ เป็นตัว Propolis นะคะ ลูกชายใช้ตัวนี้เลย Propolis นะคะ Kid Mouth Spray นะคะสำหรับตัวของแม่เองก็คือจะใช้เป็น Propolis นะคะ Mouth Spray สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ที่บ้านมี สองสูตรอันนี้ค่ะคุณแม่นะคะ
ที่เลือกใช้
เพราะว่าบรรเทาอาการไอเจ็บคอได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีสารสกัด Standard Dry Propolis นะคะ ก็คือมีสารสกัดที่มีการควบคุมปริมาณสารสำคัญนะคะ ออกฤทธิ์ให้มีปริมาณตรงตามงานวิจัยนะคะ เช่นเดียวกับยาแผนปัจจุบันเออเลิศนะ แล้วจบด้วยใช้แผ่นแปะหอมแดงสูตรเข้มข้นนะคะของ LittleHeart นะคะเนาะวันนี้เลือกใช้เป็นสูตรกลางคืนนะคะ เนื่องจากว่าอยากที่จะแบบช่วยทำให้ตัวเองค่ะหายใจโล่งสะดวกนะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการนอนหลับด้วยอ่าแปะไปเลยนะคะสองแผ่นแบบช่ำๆนะคะ ใครที่ร่วมกิจกรรมเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวจะส่งของไปให้แล้วก็ได้ใช้กันเนาะแล้วก็ feedback มาด้วยนะเป็นยังไงจบปิ้งจ้า